ค่ำคืนวันเกิดของพ่อ กลับกลายเป็นคืนแห่งความช็อก เมื่อชายยกร่างผู้มั่นใจในอำนาจของตัวเอง เผลอไปหาเรื่องสาวสวยคนหนึ่งในงานเลี้ยง แต่เขาหารู้ไม่ เธอไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา เธอคือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป ผู้มีสายตาเยือกเย็นและฝีมือที่ไร้ใครเทียบ ค่ำคืนนี้ ใครจะอยู่ใครจะรอด และนักเลงกร่างคนนี้ จะได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตอย่างไร เตรียมตัวให้ดี เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว นักเลงหนุ่มกร่างเดินเข้ามาในงานเลี้ยงวันเกิดพ่อ เขามองไปรอบห้องด้วยสายตาที่ท้าทาย จนไปสะดุดกับสาวสวยหนึ่งคน เธอยืนอยู่ตรงมุมห้อง รอยยิ้มของเธอสดใสและดึงดูดสายตา แต่บางอย่างในแววตาของเธอทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขาเดินเข้าไปใกล้ เสียงหัวเราะของแขกคนอื่นกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเขา มือเขาแตะเบาๆที่แขนเธอ และเธอหันมามองเขาอย่างเยือกเย็น บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เสียงเพลงเบาลง กลิ่นอาหารเริ่มจางลง เหลือเพียงความเงียบที่ตึงเครียด นักเลงหนุ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาอีกคู่หนึ่งจับจ้องเขาอยู่ เธอก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวของเธอสง่างามและหนักแน่น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอยังมองเขาด้วยสายตาที่เฉียบคม เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดในหัวเขา นักเลงหนุ่มหัวเราะออกมา แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกถึงความไม่สบาย เธอถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เย็นชา คำถามของเธอทำให้เขาหยุดชะงัก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เพดานสายไฟแสงไฟ ทุกอย่างรวมกันเป็นภาพที่ชวนอึดอัด เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาด และในสายตาของเธอ มีประกายไฟบางอย่าง ประกายไฟที่บอกว่าเธอไม่ได้เป็นสาวธรรมดา นักเลงหนุ่มพยายามจะยิ้มอีกครั้ง แต่รอยยิ้มของเขากลับดูอ่อนแรง มือของเธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว เขาถูกจับให้อยู่ในท่าที่ไม่มีทางหนี เสียงแขกในงานยังคงหัวเราะสนุกสนาน แต่เขาเหมือนถูกดึงออกจากโลกนั้น และพบว่า สาวสวยที่เขาคิดว่าเป็นเหยื่อ คือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป ผู้เชี่ยวชาญในทุกการต่อสู้ เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไหลไปทั่วร่างกาย ความรู้สึกช็อกและไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น เธอพูดเพียงคำเดียว และทุกอย่างรอบตัวเขากลับกลายเป็นฝันร้าย นักเลงกร่างผิดที่ และเขากำลังเรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต นักเลงหนุ่มเริ่มสั่นเทา หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ สายตาของเธอเฉียบคมเหมือนมีเลเซอร์ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและอันตราย เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง แต่ทุกก้าวของเธอเหมือนดึงเขาเข้าไปในวงล้อม เขาพยายามจะดึงตัวเองออก แต่ร่างกายเหมือนถูกแรงลึกลับยึดไว้ สายตาของเธอสอดส่องทุกมุมของห้อง เหมือนรู้ล่วงหน้าทุกความคิดของเขา นักเลงหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงความไร้ทางหนี ความอึดอัดในอกพุ่งขึ้นเป็นไฟร้อน เธอยกมือขึ้นอย่างช้าๆ และทันใดนั้น ทุกอย่างรอบตัวเขาก็หยุดชะงัก เสียงหัวเราะของแขกกลิ่นอาหารแสงไฟ หายไปหมดเหลือเพียงความเงียบและสายตาของเธอ นักเลงหนุ่มพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ปากเขาไม่ทำงาน คำพูดติดคอเหมือนถูกก้อนน้ำแข็งอุดไว้ หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เธอเคลื่อนไหวรวดเร็วทันที เหมือนเสือสายฟ้า มือของเธอจับเขาให้อยู่ในท่าที่ไม่สามารถขัดขืน เขารู้ทันทีว่าเขาอยู่เหนือมือใครไม่ได้ นักเลงหนุ่มตกใจจนเหงื่อแตกพลั่ก เขาเห็นแววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่มีรอยหยักใดที่บ่งบอกถึงความปราณี และเขารู้ตัวช้าเกินไป ว่าเขาเพียงแค่เหยื่อที่เดินเข้ามาในกับดักของเธอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจ นักเลงหนุ่มพยายามขยับตัวแต่เหมือนทุกเส้นประสาทถูกล็อกไว้ ความรู้สึกช็อกและตกใจทำให้เขาแทบจะล้มลง ทุกอย่างรอบตัวเขาเริ่มหมุนวน เสียงหัวใจของเขาเหมือนกลองทมิฬ มือของเธอยังคงจับเขาไว้อย่างมั่นคง นักเลงกร่างที่เคยทะนงตัว ตอนนี้ตกอยู่ในความหวาดกลัวที่สุด และในสายตาของเธอ ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเมตตา มีเพียงความเยือกเย็นและความเด็ดขาด นักเลงหนุ่มเริ่มรู้ว่า เขาได้เดินเข้าสู่โลกของเธอ โลกที่ไม่มีทางหนี ความระทึกค่อยๆก่อตัว ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยพลังอันตราย นักเลงหนุ่มรู้สึกถึงการพังทลายของทุกสิ่งรอบตัว และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงหัวใจตัวเองที่แทบระเบิด นักเลงหนุ่มพยายามดิ้น แต่ร่างกายเหมือนถูกก้อนหินกดทับ เขารู้สึกถึงแรงอำนาจที่เหนือมนุษย์ เหมือนทุกเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อถูกควบคุมโดยใครอีกคน เธอก้าวเข้ามาใกล้ สายตาไม่เคยละจากเขา ทุกการเคลื่อนไหวของเธอแฝงไปด้วยความเร็วและความแม่นยำ เหมือนนักรบผู้เชี่ยวชาญ นักเลงหนุ่มเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นแค่สาวสวยธรรมดา จริงๆแล้วคือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป ที่ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้าโดยไม่เสียตัว เธอยื่นมืออีกครั้ง แตะบริเวณไหล่เขาเบาๆเพียงสัมผัสเดียวก็ทำให้เขาสะดุ้ง ความเจ็บปวดแฝงอยู่ในแรงกดที่ไม่รุนแรงแต่ทรมานจนรับไม่ได้ นักเลงหนุ่มเริ่มหายใจไม่ออก ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆหมุนวน เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเพื่อตรวจสอบเขา เขารู้สึกถึงความอับจนหนทาง และความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดของหัวใจ เธอก้าวเข้าไปใกล้ยิ่งขึ้น และเสียงของเธอดังก้องในหูเขา เยือกเย็นแต่ทรงอำนาจ คำพูดของเธอสั้นแต่เหมือนมีคำสั่ง คุณไม่ควรมาที่นี่ นักเลงหนุ่มพยายามพูด แต่เสียงของเขาหายไป ความตื่นตระหนกเกือบจะทำให้เขาสลบ มือของเธอยังคงจับเขาไว้อย่างมั่นคง ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุด และแล้ว เธอเคลื่อนไหวร่างกายรวดเร็วเกินกว่าตาใครจะจับทัน นักเลงหนุ่มถูกดึงลงสู่พื้น ถูกล็อกให้อยู่ในท่าที่เขาไม่มีทางขัดขืน ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อให้เขาเรียนรู้บทเรียน เขามองหน้าเธอด้วยความหวาดกลัว และเห็นประกายไฟบางอย่างในดวงตาของเธอ ประกายที่บอกว่า นี่คือการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับคนกร่างแบบเขา นักเลงกร่างผิดที่ และเขาไม่เคยคิดเลย ว่าสาวสวยคนเดียวจะสามารถทำให้เขาตกอยู่ในความหวาดกลัวสุดขั้วเช่นนี้ ในที่สุด เขาเพิ่งเข้าใจ ว่าเขาได้เจอกับมือสังหารที่ไร้ความปราณี แต่มีความเยือกเย็นเหนือมนุษย์ และไม่มีใครจะรอดจากความแม่นยำของเธอได้ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ความหวาดกลัวก่อตัวขึ้นเต็มสมอง เขาไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ช็อกและอึดอัดขนาดนี้ และตอนนี้ เขากำลังเรียนรู้บทเรียนที่สุดโหดร้ายของชีวิต นักเลงหนุ่มนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ร่างกายของเขายังคงสั่นไม่หยุด สายตาของเธอยังคงจ้องมาที่เขาเหมือนอ่านทุกความคิด เธอค่อยๆยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเยือกเย็นจนเสียวสันหลัง นักเลงหนุ่มรู้ทันที รอยยิ้มนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้หญิงธรรมดา แต่คือรอยยิ้มของนักรบที่ชนะทุกศัตรู เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย แล้วหยุด มือของเธอยกขึ้นช้าๆ ทุกสายตาในห้องเริ่มจับจ้องเธอโดยไม่รู้ตัว แม้เสียงหัวเราะยังคงดังอยู่แต่เหมือนถูกซ้อนทับด้วยความตึงเครียด นักเลงหนุ่มพยายามจะลุก แต่ร่างกายเขาเหมือนถูกตรึงด้วยแรงมอง เขาสัมผัสได้ถึงอำนาจที่เหนือกว่า ทุกเส้นประสาทของเขาเตือนว่า ถ้าก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว เขาอาจจะไม่รอด เธอเงยหน้ามองเขา และพูดเพียงคำเดียว คุณไม่ควรเข้ามายุ่งกับฉัน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำขู่ธรรมดา แต่เป็นคำสั่งที่เต็มไปด้วยอำนาจ นักเลงหนุ่มรู้สึกถึงแรงดันลมเย็นไหลผ่านร่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังจับจ้องเขา เขาเงยหน้ามองรอบห้อง แขกทุกคนยังคงยิ้มหัวเราะ แต่เขาเหมือนถูกดึงออกจากโลกนั้น และตกอยู่ในมิติแห่งความกลัวและช็อก เธอก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง เร็วเกินกว่าตาใครจะจับทัน มือของเธอแตะไหล่เขาเบาๆแต่หนักแน่น นักเลงหนุ่มทรุดลงกับพื้น รู้สึกถึงความพ่ายแพ้และอับจนหนทางเต็มร่าง เธอยืนเหนือเขา สายตาเฉียบคมจับทุกการเคลื่อนไหว และในแววตานั้น นักเลงหนุ่มเห็นชัดเจน นี่คือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบ นักเลงกร่างผิดที่ และบทเรียนที่เขาได้รับในคืนนี้ ไม่ใช่บทเรียนธรรมดา แต่คือบทเรียนที่จะติดอยู่ในใจของเขาตลอดชีวิต หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ความหวาดกลัวและความช็อกเต็มไปทั่วร่าง ทุกอย่างรอบตัวหมุนวน เขารู้สึกถึงความอับจนหนทาง และความจริงที่ว่า ไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากเธอได้ นักเลงหนุ่มเหลือเพียงความเงียบ และความหวาดกลัวที่ติดตรึงในสมอง เขาไม่เคยคิดเลยว่า เพียงวันเกิดพ่อของเขา จะกลายเป็นวันสยองที่ไม่มีวันลืม นักเลงหนุ่มเงยหน้าขึ้น แต่สายตาของเธอยังคงจับเขาไว้อย่างไม่มีทางหนี ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เกินมนุษย์ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังราวกับกลองทมิฬ ร่างกายสั่นเทา ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบคั้น เขาแทบลืมหายใจไม่ออก เธอยื่นมืออีกครั้ง แต่คราวนี้สัมผัสของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความเจ็บปวดและความหวาดกลัวประสานกัน จนเขารู้สึกว่าตัวเองเล็กลงไปทุกที นักเลงหนุ่มพยายามขยับ แต่ทุกแรงของเขาถูกตอบกลับด้วยความนิ่งเยือกเย็น เธอยืนเหนือเขา เหมือนนักรบผู้พิชิต ไม่มีความปราณีไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวความเมตตา เธอพูดเพียงคำเดียว คำสั้นแต่ทรงพลัง อย่าคิดก้าวผิดอีก นักเลงหนุ่มกลืนน้ำลาย ทุกเส้นเอ็นตึงจนเกือบขาด หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะรับรู้ความจริง เขาเพิ่งตระหนักว่า สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นความกล้าหาญ จริงๆแล้วคือความโง่เขลา ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน แสงไฟในงานเลี้ยงพร่าเลือน เสียงแขกยังหัวเราะสนุกสนาน แต่เขารู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากโลกนั้น และตกอยู่ในมิติแห่งความหวาดกลัว เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตาของเธอยังคงจับเขาอยู่ นักเลงหนุ่มรู้สึกถึงความอับจนหนทางเต็มร่าง และความช็อกที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ในที่สุด เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สุดโหด นักเลงกร่างผิดที่ เพียงเพราะความโง่เขลาและความมั่นใจเกินไป เขากลายเป็นเหยื่อของผู้หญิงที่ไม่มีใครเทียบ ร่างกายเขายังคงสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความหวาดกลัวเต็มสมอง และในแววตาของเธอ นักเลงหนุ่มเห็นความเยือกเย็นและความเด็ดขาด ที่ทำให้เขารู้ว่า คืนนี้จะไม่มีวันลืม นักเลงหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไป รอบตัวเงียบสนิท แม้เสียงหัวเราะและเพลงยังคงดังอยู่ไกลๆ แต่เขาเหมือนอยู่คนละมิติ ถูกดึงเข้ามาในโลกของเธอ เธอก้าวเข้ามาใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอราวกับคุมเวลา นักเลงหนุ่มหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ความกลัวและความช็อกรวมตัวกัน จนเขาแทบลืมหายใจ สายตาของเธอเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่เต็มไปด้วยอำนาจเหนือมนุษย์ นักเลงหนุ่มพยายามขยับ แต่ร่างกายไม่ยอมทำตามใจ เขารู้ตัวช้าเกินไป ว่าความกล้าและความกร่างของเขา กลายเป็นความโง่เขลาและความพ่ายแพ้ เธอยิ้มอย่างเยือกเย็น แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา เป็นรอยยิ้มของนักรบผู้ชนะทุกศัตรู มือของเธอแตะไหล่เขาเบาๆ แต่ความรู้สึกที่ส่งผ่านกลับหนักแน่นจนรับไม่ได้ นักเลงหนุ่มทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม ความหวาดกลัวเต็มสมอง และเขาเริ่มรับรู้ความจริง ว่าสาวสวยที่เขาเคยคิดว่าเป็นเหยื่อ จริงๆแล้วคือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเฉียบคมจับทุกการเคลื่อนไหว นักเลงหนุ่มแทบจะลืมหายใจ ความระทึกช็อกเต็มตัว ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน เหมือนโลกหยุดเพื่อให้เขาเรียนรู้บทเรียนที่สุดโหด แล้วเธอพูดเพียงคำเดียว จำไว้ให้ขึ้นใจ เสียงของเธอดังก้องในหัว เยือกเย็นและทรงอำนาจ นักเลงหนุ่มรู้ทันที ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีหรือโต้กลับได้ และความจริงที่เขาต้องยอมรับคือ คืนนี้จะเป็นคืนที่ไม่มีวันลืม และบทเรียนครั้งนี้ จะฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขาตลอดชีวิต นักเลงหนุ่มนอนนิ่งบนพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความหวาดกลัวเต็มสมอง เขาพยายามขยับแต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง เหมือนทุกเส้นเอ็นถูกควบคุมโดยเธอ สายตาของเธอยังคงจับเขาอยู่ ไม่มีรอยยิ้มปราณีไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวความเมตตา นักเลงหนุ่มรู้ทันที เขาเป็นเพียงเหยื่อที่เดินเข้ามาในกับดักของผู้หญิงคนนี้ เธอก้าวเข้ามาใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความแม่นยำและพลัง นักเลงหนุ่มรู้สึกเหมือนเวลาหยุด แม้เสียงหัวเราะรอบๆยังดังอยู่ แต่เขาเหมือนถูกดึงออกจากโลกนั้น เธอหยุดตรงหน้าเขา ดวงตาเจิดจ้าเหมือนดวงไฟเยือกเย็น นักเลงหนุ่มแทบลืมหายใจ ความหวาดกลัวรวมตัวกับความช็อก จนร่างเขาเหมือนจะระเบิดออกเป็นพันชิ้น เธอยกมือขึ้นช้าๆ สัมผัสของเธอไม่แรงแต่เต็มไปด้วยอำนาจ นักเลงหนุ่มรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ ทุกแรงที่เขาพยายามดิ้น ถูกตอบกลับด้วยความนิ่งเยือกเย็น แล้วเธอก้าวถอยหลัง แต่สายตายังคงจับเขาอยู่ นักเลงหนุ่มรู้สึกถึงความอับจนหนทาง และความจริงที่ว่า ไม่มีทางหนีไม่มีทางรอด เขาเพียงแค่ผู้ชายกร่างผิดที่ ที่ต้องเรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เธอพูดคำสั้นๆ น้ำเสียงเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยอำนาจ คืนนี้คุณจะจำฉันไปตลอดชีวิต นักเลงหนุ่มหลับตา หัวใจเต้นแรงเกินจะควบคุม ความหวาดกลัวและความช็อกผสานกัน เขารู้ตัวช้าเกินไป ว่าสาวสวยตรงหน้า ไม่ใช่ใครแต่คือหน่วยรบพิเศษตัวท็อป ผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน และเขาได้เดินเข้าสู่กับดักของเธอโดยไม่รู้ตัว นักเลงหนุ่มนอนนิ่งอยู่บนพื้น สายตาของเธอยังคงจับเขาอย่างไม่ละสาย แต่แล้ว เธอผ่อนแรงมือออกเล็กน้อย เหมือนให้โอกาสเขาหายใจอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความโล่งใจเล็กน้อย แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ความหวาดกลัวยังคงอยู่ในทุกอณูร่างกาย นักเลงกร่างผิดที่รู้ทันที ว่าเขาได้เรียนบทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เธอก้าวถอยออกไป สายตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเคารพ เธอพูดเสียงนุ่มแต่ชัดเจน จำไว้ให้ขึ้นใจ ความกร่างและความโง่เขลามีค่าเพียงบทเรียน ไม่ใช่ชัยชนะ นักเลงหนุ่มค่อยๆลุกขึ้น ความรู้สึกสับสนและสำนึกผิดผสมปนกัน เขามองเธออีกครั้ง และเห็นเพียงผู้หญิงทรงพลัง ผู้ซึ่งไม่เพียงสวย แต่ยังเด็ดขาดและมีฝีมือเหนือใคร บรรยากาศในงานเลี้ยงกลับคืนสู่ปกติ เสียงหัวเราะและเพลงกลับดังขึ้น แต่สำหรับเขา ทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปแล้ว บทเรียนที่เจ็บปวดและช็อกนี้ จะติดอยู่ในหัวใจเขาตลอดไป นักเลงกร่างผิดที่ยืนสงบนิ่ง หัวใจเต็มไปด้วยสำนึก เขารู้ว่า จากนี้ไป จะไม่กล้าเดินกร่างหรือหาเรื่องใครอีก เพราะบางครั้ง แค่วันเกิดของพ่อ ก็สามารถกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่รุนแรงที่สุดได้ เธอหันหลังและเดินจากไป รอยยิ้มเยือกเย็นของเธอยังคงอยู่ในสายตาเขา และนักเลงหนุ่มก็ได้เรียนรู้แล้ว ว่าสาวสวยที่ดูเหมือนธรรมดา บางครั้ง อาจเป็นนักรบที่ไร้ใครเทียบ